มาก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้พบกับผมยาจกหวังรวยอีกแล้ว นะท่านผู้ชมนะ เอามา เนี่ยก็ไม่พูดมากทำเพลงฮะเราก็ไม่อยู่กับไอ้แพนกวินทุบน้ำแข็งอีกแล้วนะท่านผู้ชม ก็ไปแวะค่ายนั้นมาแล้วก็กลับมาแวะค่ายนี้โดนนะท่านผู้ชมค่ายนั้นก็โดนไป มาดูว่ากับ PG จะเป็นยังไงไปเหมือนเดิมมาสูตรเดิมอะไรเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือกำไรหรือขาดทุนแค่นั้นเองฮะ ก็หลังเลิกงานก็เราอีกเช่นเคยนะมาพบอย่างใจกับยาจงเราได้ นะ สำหรับท่านใดที่มาใหม่ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากยาจกของเราด้วยนะครับผมนะ เอามาอันนี้ก็เกริ่นกันไปข้างต้นแล้ววันนี้เราก็มาเข้าสู่โหมดเอาจริงนะท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าจะโดนไปเท่าไหร่หรือว่าจะเป็นยังไง แต่ตอนนี้หมุนไปแล้วจะ10 ที เพิ่งจ่ายไม้แรกมา ไม่ไหลซะด้วยสิ โอ้โหเพิ่งจะจ่ายไม้แรกก็ยังไม่ไหลฮะ ไม่ใช่10 ทีเพิ่งจะได้ไป2 ที เอ้ยใช่10 ทีแล้วถูกแล้ว โอ้สมองไปหมดแล้วพี่น้อง ตอนนี้อากาศมันร้อนนะ พอจะหนาวก็หนาวสุดๆพอจะร้อนก็ร้อนเกือบตับจะแตกแล้วตอนนี้ ไม่รู้อากาศเป็นยังไง มันทำไมมันร้อนเร็วจังนะท่านผู้ชมว่าไหม โป๊ก็ให้ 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 โป๊ก็ให้โอ้โห กว่ามันจะมาได้เล่นสกูเกือบหมดเปลือกแล้ว เข้าหรือไม่ เรียบร้อยฮะมาแล้วฮะเข้าเป็นที่เรียบร้อย ไม่รู้ว่าจะได้หรือจะอะไรยังไงฮะมาดูกัน น้อยๆใช้สอยแบบประหยัดนะ น้อยๆแต่ก็คือกำไรโป๊เข้าไป ปต๊อกเข้าไป โอ้โหอย่าเพิ่ง โอ้โหเร็วเกินปุยมุยเนี่ย โอ้โหจะเร็วไปไหนวะเนี่ย โป๊ะ เอ๊บ เอาใหม่เอาใหม่ จัดเด็ดเจ็ดย่านน้ำไปไหนเนี่ย โอ้ อะไรกันวะเนี่ย จะเด้งมาพระแสง ที่ไม่แจกกูอยู่ในระบบเบิร์ดโลเขาให้ <laughs> ต้องเงียบเลยท่านผู้ชม ผมเนี่ยจะเงียบแล้วแต่โอ้โหมึงไม่จ่ายเลยเนี่ย เฮ้ย อะไรกันวะเนี่ย ช้าๆได้ผ้าเล่มงามเหรอ แต่มันช้าเกินไปแล้วเนี่ย โอ้โห ปลาตาโต มันไม่มาเลยว่ะ มันไม่ไหลอ่ะ เอ้ย อย่าทำกับฉันแบบนี้สิ โอ้โหไหลเถอะ ท่านผู้ชมไม่ไหลเลยว่ะ เฮ้ย เดี๋ยวว่าจะโดนอีกเนี่ยโอ้โหคุณแล้วเหลือจะเชื่อแล้วนะ ช่วงนี้เข้ามา PG ไม่ค่อยเท่าไหร่เลยว่ะท่านผู้ชม เรียบร้อยฮะก็ยังโดนอีกเช่นเคยนะ โดนเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือหมดไวกว่าเดิมอีกโอ้โหคุณแล้วเหลือจะเชื่อฮะ โอ้ย เอ้าท่านผู้ชมท่านใดก็ฝากไปแก้แค้นให้หน่อยลิงก์ก็จะใต้คลิปนะท่านผู้ชมใครที่ทำแตกอะไรยังไงก็ทักเข้ามาบอกกันได้ใต้คอมเมนต์เลย อ่ะอันนี้ก็ต้อง ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากยาจกของเราอีกเช่นเคยท่านผู้ชมอ่ะก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะขอบคุณและ สวัสดีครับ